Learn Thai Happily everyone, this is Learn Thai Happily with me, Stang. Do you know there are two I vowels in the Thai language? I, Mai muan and I, Mai Malai. ใน EP 120ฉันพูดถึงวิธีทำ20ทายาวที่ฉันทำไว้แล้วถ้าคุณต้องการเรียนรู้บทเรียนนี้คุณสามารถดู EP 120และวิดีโอวันนี้คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีทำ20ทายาวที่ฉันทำมาแล้วไก่ไก่ห่อไก่ด้วยกระดาษฟอยล์สีเงินแล้วอบ พอไก่ด้วยกระดาษฟอยสสีเงินแล้วอบไกลไกลมันอยู่ไกลแค่ไหนมันอยู่ไกลแค่ไหนไข่ไข่เรากินไข่ไก่เรากินไข่ไก่ไงไงไคุณรู้สิ่งเหล่านี้ได้อย่างไง คุณรู้สิ่งเหล่านี้ได้อย่างไงไทยไทยอาหารไทยรสเผ็ดร้อนอาหารไทยรสเผ็ดร้อนไถไถควายกำลังไถนาควายกำลังไถนาไตไตเขาเสียชีวิตจากภาวะไตวาย เขาเสียชีวิตจากภาวะไตาวายได้ได้ทำข้อสอบได้ดีหรือเปล่าทำข้อสอบได้ดีหรือเปล่าไปไปคนคนนั้นไปที่ไหนแล้วคนคนนั้นไปที่ไหนแล้วไผ่ไผ่เก้าอีน้นี้ทำจากไม้ไผ่ เก้าอีน้นี้ทำจากไม้ไผ่ไพ่ไพ่เอาไพ่มาใบหนึ่งเอาไพ่มาใบหนึ่งไฟไฟมานี่สิจุดไฟมานี่สิจุดไฟไม้ไม้ของคุณทำจากไม้หรือไงของคุณทำจากไม้หรือไง ไล่ไล่ไล่พวกเราออกถ้าคุณต้องการไล่พวกเราออกถ้าคุณต้องการไร่ไร่เราทํางานในไร่ช่วงฤดูร้อนเราทํางานในไร่ช่วงฤดูร้อนไหนไหนคุณชอบอันไหนมากกว่ากันคุณชอบอันไหน มากกว่ากันไหลไหลเขาสะพายกระเป๋าสะพายไหลเขาสะพายกระเป๋าสะพายไหลไหวไหวคุณเดินไหวไหมคุณเดินไหวไหมไ,หว,ไหวไวหายววนะครับหายววนะครับไอไอทำไมคุณถึงไอละ่ะ ทำไมคุณถึงไอ๋ล่ะ I got this question many times f r o m my foreign friends. What is the rule to use i m a i m a ม a i and i m a i m u a n To be honest, there is no rule in the Thai language. To use I mind one or I mind. But if you see these words regularly, I believe that you can memorize or remember them automatically. So this is the challenge of learning the Thai language. So if you have any questions about this video, please leave your comment or your question in the comment below too. I'm willing to answer you and to help you to learn Thai on YouTube. So if you don't want to miss out other videos on my channel, please click subscribe my channel learn thai happily with me stang to make sure that you can learn thai with me every day please click the bell icon for getting the notification from my channel thank you so much for learning thai with me speaking thai with me and watching me see you in the next video so what